สวัสดีค่ะ ถอดรหัสเลขที่บ้านวันนี้เรามาถึงเลขที่ห้าค่ะ เลขที่ห้าดาวพฤหัสดาวครูบาอาจารย์นะคะ บ่งบอกถึงความคิดอ่านสติปัญญาและคุณธรรมค่ะ ลักษณะของบ้านเลขที่ห้านะคะ มักจะเป็นคลังความรู้เป็นบ้านที่จะมีคนมาปรึกษาขอข้อมูลนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ ลักษณะของบ้านเลขที่ห้าเนี่ยค่ะ จะเป็นบ้านที่มีความเงียบสงบแล้วก็ร่มเย็นนะคะ เหมาะสำหรับการที่พักเกษียณนะคะ อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ หรือพักความคิดพักร้อนนะคะ อยู่ในบ้านหลังนี้ได้ค่ะ จะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยได้มีเสียงอึกทึกคึกโครมหรือรื่นเริงเท่าไหร่นะคะ เป็นไปด้วยความเรียบง่ายสบายๆค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดบ้านเลขที่ห้าของเราเนี่ยตามด้วยอิทธิพลของเลขต่างๆนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลักษณะบ้านเลขที่นะคะ ห้าสิบค่ะบ้านเลขที่ ห้าสิบ เมื่อเลขห้านะคะ ดาวครูบาอาจารย์นะคะของเรานะคะ ไปเจอดาวมฤตยูขึ้นมาค่ะ ห้าสิบ บ้านหลังนี้นะคะ เขาเรียกว่าผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ หรือคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนใจดีค่ะ ปฏิบัติธรรมมีศีลธรรมสูงนะคะ บ้านก็จะราบรื่นร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นบ้านที่ได้รับเรียกว่าเป็นเลขที่นะคะ ได้รับพรจากเทพพรหมประสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่บ้านหลังนี้ก็จะได้รับอิทธิพลมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือการงานจนสำเร็จนะคะ แล้วก็การเดินทางไกลปลอดภัยค่ะ รวมถึงการทำงานต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมียานพิเศษเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเลขห้านะคะพระพฤหัสธาตุดินของเราไปเจอกับธาตุไฟพระอาทิตย์นะคะ เรียกเป็นเลขคู่มิตรกันอยู่นะคะ เลขคู่มิตรคู่นี้ค่ะ ห้าสิบเอ็ด เรียกว่าพลังชีวิตที่สมบูรณ์ค่ะ มันจะมีการเริ่มต้นชีวิตที่ดีงามความสุขนะคะ สมบูรณ์ด้วยปัญญา การงานการเงินความรักมีความมั่นคงนะคะ เป็นบ้านแห่งสติปัญญาค่ะ มีความรู้แล้วก็ความสำเร็จรออยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่ห้าสิบสองค่ะนะคะ เมื่อเลขห้าพระพฤหัสไปเจอพระจันทร์นะคะ ซึ่งจริงๆเป็นคู่สมพลทางด้านธาตุดินเหมือนกัน พระจันทร์เป็นดินชุ่มน้ำนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นเลขสองค่ะ เป็นเลขแห่งเขาว่าเสน่ห์ การเอาใจใส่ทางด้านการเงิน พอมาเจอดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็เรียกว่ามันจะเป็นลักษณะของใครที่อยู่บ้านหลังนี้จะมีนารีอุปถัมภ์ที่ดีค่ะ นะคะ จะมีผู้หญิงที่ช่วยให้การงานสำเร็จ บางทีอาจจะเจออุปสรรคหักมุมบ้าง ต้องใช้สติปัญญารอบคอบ ทำให้มันผ่านพ้นไปได้ บางทีมันจะมีเรื่องวุ่นวายนะคะ เพราะผู้หญิงเนี่ยเข้ามา หรือผู้หญิงในบ้านนะคะ จะเป็นคนจุกจิกนะคะ ทำให้มีปัญหาขึ้นมา อาจจะมีความคิดของคนต่างวัยนะคะ บางทีก็อาจจะทำให้เกิดความน้อยใจทางด้านอารมณ์กันได้นะคะ แต่ก็ต่างคนต่างมีวิชาเอาตัวรอดกันได้นะคะ ในบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านเลขที่ห้าสิบสามค่ะเมื่อครูบาอาจารย์เลขห้ามาเจอกับดาวอังคารธาตุลมนะคะความกล้าความขยันดาวนักสู้ของเรานะคะบ้านหลังนี้ค่ะเขาเรียกว่าความพยายามที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยด้วยดาวอังคารเนี่ยนะคะจะทำให้สำเร็จผลแต่สำคัญค่ะเมื่อมีเลขห้าปั๊บคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็จะต้องมีใจใฝ่คุณธรรมนะคะต้องพยายามคบกับบัณฑิตค่ะถ้าเกิดพบกับคนพาลปั๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานะคะมีความทัดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเข้าไปครอบงำนะคะมองเห็นผิดเป็นถูกได้แล้วกว่าจะมาปรับตัวได้มันจะใช้ระยะเวลานานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดาวความรู้คู่คุณธรรมของเราเนี่ยอยู่บ้านเลขที่ห้านะคะก็ต้องใช้ลักษณะของศีลธรรมจรรยาเข้ามาช่วยนะคะมันจะทำให้วิบากที่เราเจอกับเลขสามดาวอังคารเนี่ยค่ะมันฟันฝ่าไปประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่อยู่ในบ้านคิดเห็นไม่ตรงกันได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะเรื่องวาจากันด้วยนะคะห้าสามเป็นเลขแห่งการเขาเรียกว่าแรกๆค่ะจะทำมาหากินฝืดๆเคืองๆนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งมั่นในศีลธรรมที่ดีการเลี้ยงตัวเองก็ไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหานะคะ บ้านเลขที่ห้าสี่ค่ะห้าสี่นะคะเมื่อดาวครูบาอาจารย์ไปเจอกับพระพุธนะคะดาวเจรจาการค้าการขายของเราค่ะเขาเรียกว่าเป็นดาวนำโชคนะคะ มันเป็นการที่นักปราชญ์นะคะได้รับผลบุญจากการที่ทำแล้วก็มีความมงคลสู่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเลขห้าสี่เป็นเลขที่ดีค่ะความคิดคำพูดนะคะดีค่ะมีความสุขความสำเร็จความสมหวังในบ้านเป็นเลขที่ดีงามเลขหนึ่งค่ะ บ้านเลขที่ห้าห้าค่ะห้าสิบห้าพระพฤหัสยกกำลังสองของเรานะคะตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าจะมีความสุขในการใช้ชีวิตเพราะว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะฉลาดรอบรู้สัจธรรมแล้วก็อารมณ์ดีค่ะความสุขความสมหวังในชีวิตก็จะมีแบบพอเพียงเลี้ยงๆตัวไปเรื่อยๆค่ะในบ้านปลายการกินอยู่ดีค่ะแต่ให้ระวังอย่ายึดในกรอบตัวเองสูงนะคะด้วยการที่ว่าห้าห้ามาเนี่ยจะใช้เหตุผลส่วนตัวสูงเกินไปจะทำให้คนในบ้านอึดอัดกันได้นะคะ เลขต่อไปค่ะเลขห้าหกค่ะเมื่อเลขห้านะคะดาวพฤหัสมาเจอดาวศุกร์ของเรานะคะดาวศุกร์ธาตุน้ำของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลขสวยที่หลายๆคนชอบนะคะเป็นเลขที่เรียกว่าเป็นผู้ที่เข้าใจโลกนะคะลักษณะก็คือว่ามันจะมีความสุขด้วยนะคะสุขเพราะเลขหกของเราเนี่ยแหละค่ะเลขห้าก็คือต้องใช้ศีลธรรมจรรยาเข้ามาประคับประคองนะคะไม่ให้หลงหรือเสพสุขเกินไปให้พยายามเดินทางสายกลางนะคะก็ทำให้ชีวิตนะคะคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้พบความสุขได้เป็นเลขแห่งความสุขสมบูรณ์ค่ะมีเหตุผลราบรื่นใช้ชีวิตชิลๆนะคะได้สบายๆแต่ก็อย่าชิลเกินไปค่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าพอสบายปั๊บมันจะไม่ขยันนะคะ เลขที่ห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดค่ะเป็นเลขของดาวเสาร์นะคะที่จะต้องเรียกว่าเป็นดาวธาตุไฟต้องใช้ความอดทนนะคะความคิดการไตร่ตรองนะคะเมื่อมาเจอกับเลขห้าของเราอ่ะบางทีเขาเรียกว่าอาจจะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะคะบางทีเป็นบ้านของที่คนที่มีทิฐิแรงนะคะอาจจะมีการขัดแย้งกันคิดมากทุกข์ใจอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้แต่เป็นเลขที่ว่ามันจะมีผิดพลาดในช่วงแรกแล้วก็ลุกขึ้นมาแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดค่ะบางทีคำพูดของบ้านห้าเจ็ดนะคะพูดเสร็จปั๊บมันจะเป็นสร้างความทุกข์ให้คนในบ้านนะคะได้นานบางทีบ้านหลังนี้ผู้ใหญ่อาจจะกดดันคนในบ้านนะคะด้วยท่าทีเพราะนั้นต้องพยายามอยู่กันคนละมุมก่อนนะคะแล้วค่อยปรับปรับทัศนคติเข้าหากันค่ะ บ้านเลขที่ห้าแปดค่ะห้าแปดเมื่อดาวพฤหัสมาเจอดาวพระราหูของเรานะคะตรงนี้ล่ะค่ะเลขแปดนะคะพระราหูก็จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะและบางทีลักษณะพอมีเลขห้าปั๊บเอ่อเขาเรียกว่าหลงคิดว่าเราเป็นนักปราชญ์ขึ้นมามันก็จะสูงค่ะอาจจะทำให้คิดเข้าเข้ากับใครไม่ค่อยได้แล้วก็ช่วยอาจจะมีการพลิกผันได้นะคะเพราะฉะนั้นเลขห้าแปดนะมันจะบรรยากาศมันจะเทาๆอึมๆครึมด้วยความไม่สบายใจนะคะเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลไม่ดีต่อผู้สูงอายุนะคะว่าใครอยู่บ้านหลังนี้ปั๊บเนี่ยเด็กกับผู้ใหญ่จะเข้ากันไม่ได้ต้องค่อยๆประคับประคองกันไปค่อยๆคิดค่อยๆหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่มันสร้างเสียงหัวเราะและความสุขเข้ามาในบ้านนะคะ บ้านเลขที่ห้าเก้าค่ะ ห้าเก้าอ่ะเขาเรียกเป็นบ้านของการปฏิบัติธรรมที่ดีงามนะคะตรงนี้การปฏิบัติธรรมนะคะจะทำนำพาให้ชีวิตเรามีความสุขสมหวังมีโชคลาภและมีความเจริญนะคะได้ถึงจุดสูงสุดของชีวิตค่ะเป็นเลขที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตจะสำเร็จอย่างง่ายดายเรียบง่ายมีโชคลาภแบบฟุกๆนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเลขที่เนี้ยจะต้องตั้งห้องพระให้ดีห้องพระใหญ่แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาประสิทธินะคะกระสวนไหว้พระเป็นสิ่งดีค่ะ เลขห้าค่ะโดยเฉพาะนะคะทุกเลขถ้าเกิดบ้านใดก็ตามมีเลขห้านำมานำหน้านะคะไม่ใช่เฉพาะแค่มีเลขเก้าเป็นห้าเก้านะเลขห้าทุกบ้านเนี่ยค่ะที่มีนำหน้าเนี่ยหมายถึงดาวครูบาอาจารย์การมีหิ้งพระที่สวยงามสะอาดเติมน้ำเปลี่ยนในทุกวันพระการที่คนในบ้านน้อมจิตน้อมใจในการนั่งสมาธิสวดมนต์พลังคุณงามความดีเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะเป็นปัจจัยหลักทำให้ทุกบ้านมีความสุขความเจริญความสมหวังได้จะลดทอนนะคะเรื่องวิบากเกี่ยวกับตัวเลขได้นะคะบ้านเลือกคนเข้ามาตามบุคลิกให้มาอยู่ก็จริงแต่คนในในบ้านนะคะสามารถที่จะนำปัญญาญาณของเราเนี่ยแหละค่ะปรับนะคะบ้านให้มีความสุขความสมหวังความสมบูรณ์ขึ้นได้นะคะ สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ